นี่วะ
ซ้ายมือนะ
น้ำมันผิวผิวมองไม่เห็นเลย ขึ้นที่เดิมเลย
อ๋อ
ขึ้นสองตัวเลยเมื่อกี้ไม่ตี ตัวเลย
อืมมีสองตัวคู่เลย
ตับเข้าให้นี่ไง โอ้โห ต่อวะวิม
หืม
ต่อ เข้าไปนะ หลุดไปแล้วมั้งกูว่าเฮีย วิ่งยาวเลยเสร็จ เรียบร้อย น่าจะหลุดไปแล้ว เข้าต่อเสด็จ
กินข้างต่อ ขึ้นแล้วมันก็ลงเลยนะเอ้ย ผ่านตกแดดปั๊บ
เอาอยู่อยู่
หลุดแล้ว
อยู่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  อยู่อยู่ มานี่มานี่ไอ้หนูมานี่ วิ่งดี วิ่งเบรก กระเด้าเลยเนี่ย โอ้โหแม่งตัวใหญ่ว่ะ
อืม
ไซส์เดียวกันเลย ยุยเฮียนึกว่ามีเก้าอี้ กดตู้เต็มที่
เป็นหลุดวะอ๋อเต็มปากเลย
มาอีกตัวนะครับ ตัวที่สองอีกแล้ว มีสเน็กไง นี่ตัว เข้ากดเข้าต่อไปเมื่อกี้เบรก หวานหวานเลย นี่ขนาดปิดเบรกกันหมดแล้วเนี่ย ต่อ ตัวที่สองครับนี่สีเขียว ตัวแรกสี ขาวสะท้อนแสง
ใกล้ไป
ขอตักปลาก่อนนะครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่
พอไซส์เดียวกันเลยสองตัวนะ